เอาสาวเออ
มะระขี้นกห้อง
บ่าวแม็กหันเหอะ น้อง
อืม โอ้ สุดยอดเลยครับ
อืม โอ้
อืม
อืม สุดยอดแจ่ม
ป๊าดเลยนู่น
อืม มะละบ่าวแม็กก็มี อืมกะหล่ำ
สวัสดีครับผมแม่พี่น้องวังป่ายสู้คู่สู้คนครับผม
สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ากับข้าวแซ่บๆพร้อมกับช่องบ่าวแม็กพากินเจ้าวันนี้สาวออมมาเสิร์ฟความอร่อยเจ้า
โอ้ ได้ยังเข้าสอบมื้อนี่
พวงนมหมูย่างหอมๆพี่น้องพัก
โอ้ยบางในพี่น้องเอ้ยเหลืองอร่ามอำห้ามเลยพุ่นนะ
ว้ายหิวเขาหิวเขาพี่น้องข้าวเหนียวเขาอีกเช่นเคยเจ้า
พักมาเป็นสวนพี่น้องมาลงมาละเฮาก็มีพุ่นนะโอ้ยจะนักจะเต็มพี่น้องมื้อนี้
อืม งามงามเจ้าพี่น้อง
แจ่วขมคือเก่าแหละพี่น้อง
น้ำลายแตกพี่น้องมามามา
พริกหน่วยเฮาก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราเป็นกำลังใจให้เราทุกๆช่องทางนะเจ้าเนาะ
ครับผมมามาสะออม
ป๊า
ว่าอะไรอย่างห้างครับผม
ด
แซ่บๆน้ำกัน
มาเจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆฮ้อนๆนะพี่น้อง
ซิมมันกันเลยอันเลย ขอโทษ
โอ้ยเข้าบรรยากาศมื้อนี้เจ้าสลุ่มค่ำเนาะ
มื้อนี้อัน บรรยากาศข้างนอกเนาะสะออมเอามามาเอาบรรยากาศ
<laughs> สลุ่มค่ำจักหน่อยพี่น้องว้ายพี่น้องเอ้ย กินแหนมข้าวเหนียวพี่น้อง อืมโอ้ขม <laughs> อร่อยมาก พอ มะละไหมพี่น้อง
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เอาสิเลยครับผม คำต่อสวดพี่น้องเอ้ย
ขมเด้อไอ้
อ
อืมื
ม
อีกอะ หอมแดงเขาพี่น้อง
อืม
โอ้บอกให้กับพริกเป็นหน่อย อือหือ
ผมเผ็ดได้สอง
เอาสาวเออ
มะระขี้นกห้อง
บ่าวแม็กหันเหอะ น้อง
อืม โอ้ สุดยอดเลยครับ
อืม โอ้
อืม
อืม สุดยอดแจ่ม
ป๊าดเลยนู่น
อืม มะละบ่าวแม็กก็มี อืมกะหล่ำ
แนะนำเลยนะครับเมนูเนี่ย เขามักใช้อย่างในก่อนสอม
โอ้ ซอสหอย
อืม
อืม ผงปรุงรสนะพี่น้อง
อืม
น้ำตาลจักน้อยแล้วแต่คนมักเจาะเกลือ ซีอิ๊วอันจ้ะ เบา เอา แบบนี้พี่น้อง นม ชิมเบิ่งดู คืองามแท้ นี่ปลาแม่ปลูกเองนะพี่น้องอยู่เกาหลีพี่น้องปีได้กินเที่ย เมื่อเอาความมันมาก่อน
แก้วก็ขมมากก็ขม
อือ
อืม
อืม
เชื่อ
กรอบมาก
สดๆเลยกินแบบต้น
อืม หวาน ต้อง
อืม
ขมจนหวาน มาก
หวานตา
อืมมาก <laughs> คุณเดี๋ยวจะ
อ๋อ
ผักนี่ก็เข้ากัน
มึงเลย
หอมแดง
อืม โอ้
อืม เลิศ
คนนี้ขนาดหอมแดงเขา
อืมมาอร่อย
อืม
โอ้ย
เนี่ยข้าง
<laughs> อืม
อืม
มีวันนี้ลูกทุ่ง ลูกทุ่งวันนี้ <laughs> อืมพี่น้อง อืม เราจะกินมันละวันนี้
อืม
อืม อืม อืม ขมพอๆกันเลยนะเนี่ย
ผมไปถ้าออม <coughs> ผมไปคือคนกินได้ถ้าออม
แซ่บ อืมแซ่บแล้วพี่น้อง อันนี้สิขม ขมไปคนละอย่างนะ อืม อืม
แต่ก่อนกินไม่ได้ถ้ากินอะไร กินได้เลยบัด
มักเลยพี่น้อง
ติดใจจะออม
จะกินไม่ได้คือสะเดา สะเดากินยังไงก็
อืม สะเดากันสิแล้วคักเกิน
ยังเข้าไม่ถึง
มาละพี่น้อง กลับเลย
อืม
อืม
ขออยากเสียงดังพี่น้องเอ้ยเสียงเรือพี่น้อง
อืม
นั่นอ่ะ <laughs>
อืม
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 อืมอร่อย
เกือบ
เอาเม็ดปาด อืม มันอ่อนพี่น้องเหมือนไม่เม็ด แซ่บ
อืม
อือหือ แอนกันพี่น้อง อืม อย่างง้อไหม
โอ้หอมหัวแดง
<laughs> ว่าแล้ว อืม
ไม่อม
อืม
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง ขึ้นตาเลยครับผม
บางๆหน่อย
สอบมาบางๆครับ ยังไม่ขาดบ่ซอม
เพราะเคียวบ่เคยดี <laughs> เคียวบ่เคยดีพี่น้องว้ายเว้าแล้วเพิ่นสิว่าอายเพิ่นเนาะ
มาแม่กับแขวว่าค่อยดีเลยมือ
อืมกินจีนหลาย
เนี่ยมันแซ่บเนาะโอ้ดูนะ
อืม
เราแม็กว่าคำซีคูณร้อยเด้
อืม
อืม
เหมาะ บ่พริก
กึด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  อืม
อร่อย
พริกหน่วยเขา อืม
อืม
เสือก
สุดยอด
โอ้
อืม
อืม
อืมอร่อย ที่นี่ไม่เผ็ด อร่อยในเผ็ด โอ้ย
โหระพาไหม
มันนุ่มดีเลยค่ะ
อืม
แซ่บแซ่บ แต่มันเหนียว
อืม อืม
มันเหนียวไอ้นี่ปาดให้หน่อยพี่น้องเออพี่น้องวะนะ <laughs> บ่าวแม็กอื่นบ่าวแม็กพี่น้องว่าฉัน
อืม
ปาดนะ เออปาดไปข้ามไม่ทันละ
อืม
เอาไข่เหนียวพี่น้อง
อืม คักเลย มาละเลย
อืม
อ๋อ
โอ้เม็ด
ขออภัยพี่น้อง
ถ้าขีบกินง่ายพี่น้อง บื้อ ขายดีแท้ อืม
อืม
พระเอกเขา เลี้ยงชิ้น
อืม
อืมอืม
ส้มบ่ขมบ่ คักแท้บ่เนี่ย
หวาน
พุ่นน่ะ
หวานจก
โอ้
ๆบ่มักอย่างเดียวมันเหนียวพี่น้องขั้นมันเป็นใยทางกลางมันเหนียวค่ะ
อืม อืม
อันยังสี่นี่บ่เหนียวเด้พี่น้องใส่นี่นะ
ลอง
อืม อืมกำลังกรอบ อ๋อเอาขั้นมันออก อ๋อ
ไม่เอา
ก็กินแห้งกินแห้งเพิ่นเนาะเนี่ยพี่น้อง
แซ่บเลย
อืม
อืม อ่ะ
อ๋อมีเม็ดอยู่ มีเม็ด
ไม่บ่ขมบ่
กินก็เคี้ยวก็ได้โอ้กัดเม็ดจนแตก <laughs> ขมอันนี้ขมกว่า
เออ
เป็นถึกเม็ดมันบุ
เหรอ
อืม
โอ้ยแบบจุใจเลยครับมื้อนี้
เนาะ
พุ่นน่ะ
ไป
โอ้
อากาศดีพี่น้อง
เบิ่งแหน่ หนังงามเลยพี่น้อง
ปาดอันนี้เหมามาโลนึงพี่น้อง พอดีกินสองคนโลนึง
มันกินหาคนที่เรากินสองคน
จุใจพี่น้อง
อืม
อืม เป็นยาพี่น้องสมุนไพรทั้งนั้น
อืม
อืม อร่อย
เลือก
โอ้
อืม
เจ้าขมขมปิ๊ดพี่น้อง อืม ยุงครบแล้ว มา
เอา
สุดยอดพี่น้อง อืม
เอา ฝากเรากดไลค์กดติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมทั้งเพจว่าแม็ก หรือทาง YouTube ว่าแม็กพากินครับผม
เจ้า
วันนี้ขอลากันไปก่อนครับผม แซ่บหลายพี่น้องขออนุญาตไปกินต่อกันผม
จับไหลดีพี่น้องเจ้าเจ้า
เอาสอง
เขาก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ